เด็กๆ วันนี้แม่แอมกับ
คนนั้นไปมารีวิวแป้งโด
แป้งโดจากที่ไหนคะ
ที่เซเว่น
ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ
เท่านั้น
ยี่สิบสาม บาทได้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะ เป็นกล่องพลาสติกนะคะ แล้วก็ตรงข้างบนนี้ก็จะมีไว้สำหรับใส่แป้งโดเป็นรูป เป็นรูปเป็นเป็นบล็อกได้นะเนี่ย ข้างในนะคะก็จะมีนี่ อันนี้ให้หนึ่งอัน แล้วก็มีมีด แล้วก็มีแป้งโดมาให้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสีเลย เด็กๆจะได้ไม่เบื่อระหว่างเดินทางนะคะ หาอะไรทำกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อแป้งโดจะเป็นแบบไหนนะคะ คุณแม่แกะให้ดูนะ อ่ะสีอะไรวะคะละ
สีดี
สีกรีน ว้าว <laughs> กันเด็นน่ะ
โอ้ยกระเด็นอะ
อันนี้ค่ะ
กระเด็นอะ
What color
เนี่ย
นี่ค่ะ นี่อ่ะทำให้เพื่อนๆดู โอ้ยนุ่ม นุ่มมากเลย หอมด้วย
หอมด้วย
หอมด้วย อันนี้สีอะไรคะ What color Hello สีอะไรคะ
สี
สีอะไรคะ
ด้วยเอาไปใส่
สีบลู นิ่มดีจังเลยเห็นไหมยี่สิบ ยี่สิบสามบาทได้ของเล่นขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ย เล่นอยู่บ้านหรือว่าเดินทางอะไรก็ได้เนาะ จะได้ไม่เบื่อ อันนี้ว่าคะสีอะไรคะ สีอะไรคะ คนเก่ง สีอะไรคะ สี purple นะคะ สีม่วงอันนี้ ต่อไป อันนี้สีอะไรใครรู้มั่งนะ
หอมด้วยอันนี้
หอมด้วย อันนี้ what color สีอะไรคะ สี pink แต่ว่าสีชมพู ต่อไป น้องนายปั๊มให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้นะคะ สี orange สีส้ม คุณแม่แกะทุกสีนะ มีเจ็ดสีค่ะ ทั้งหมดเจ็ดสี แป้งโดของเรา เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้เด็กๆดูกันนะ นะคะ ทำอะไรอันนี้นะ อันนี้เป็นตัวกุ้งนะคะ ก็ปั๊มลงไปแบบนี้ ฝึกเด็กๆให้กดลงไป แล้วนายกดลงไปสิคะลูก อ่ะกดลงไปค่ะ เรามาดูซิว่าเป็นตัวอะไร แกะให้คุณแม่ดู อันนี้หม่าม้าจะทำเป็นผลไม้
นี่ไง
ตัวอะไรให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ
น้ำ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 
งำงำตัวอะไรยังไม่เห็นเลยเฮ้ย
โอ้
<laughs> ใช่เหรอ มันคือตัวปูเหรอ
ใช่
เออ กุ้งชิมกุ้ง
ตู้ ชิม เขาบอกว่า
อ่ะ
อันนู้นเขาบอกว่า
นี่นะคะคุณแม่
ปูเขาบอกว่าปู
อ๋อเขาเหรอคะเขาบอกว่าปูเหรอ
ใช่
อันนี้คืออะไรคะข้างใน
มันมีฉันตั้มตั้มนี่
อันนี้คืออะไรคะไหนบอกแม่แอมสิ
นี่เรียนนี้เลย
Lemon
เยี่ยมมัน
Lemon what color Lemon is green อ๋อ yellow <laughs> yellow
นี่ เยี่ยม
มะนาวใช่ไหมคะ สีเหลือง เราก็ไปจินตนาการ
เป็นแล้ว
แล้วก็ไปจินตนาการของเราได้ต่อนะคะ ถ้าเป็น ฝึกให้เขาปั้นใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ
ช่วยทำอันนี้
ปั้นมาต่อๆกันเป็นตัวหนอนอย่างนี้ก็ได้ง่ายๆค่ะ นี่ปั้นตัวหนอนเดี๋ยวนะแม่ทำให้นะ เป็นตัวหนอน ตัวหนอนหลากสี นี่เป็นตัวหนอนแล้วนะ จะเป็นตัวหนอนแล้วนะคะ ตัวหนอนของเราทำง่ายมากเลย อ้าว ทำไมตัวหนอนแยกร่างเงี้ยลูก <laughs> ตัวหนอนแยกร่าง ดูสิ ช่วยฉันด้วย ฉันโดนแกล้ง นี่ เอ้า หลุดเลย
ช่วยเอาดูมือไปปั้น
อ่ะงั้นเราลาเพื่อนๆไปเล่นกันก่อนนะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม
นอนช่วยจับแม่เอง
ด้วยนะ
ช่วยนะ
เดี๋ยวจะหาของเล่นมาให้ดูกันใหม่นะคะ ราคาถูกๆแล้วก็ดียังมีอยู่ บ๊ายบาย